สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกือบจะหลุดมกราคมแล้ว <laughs> โอ้นี่เป็นวันเสาร์สบายๆนะ หลายหลายท่านก็ น่าจะได้หยุดนะครับ แต่ว่าตนหลายท่านก็คงจะต้องปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมรวมทั้งตัวกระผมด้วยนะครับแหมก็เดี๋ยววันนี้มีหลายเรื่องหลายราว แล้วก็แสดงความยินดีกับไอ้น้องของเราด้วยครับ Myles Lewis Skelly ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษสิงโตคำรามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับอ่ะก่อนหนึ่งก็ฝากไว้ด้วยละกันนี่โอ้โหให้ดูก่อน ใหญ่ๆแน่นๆนะครับอืมสองอย่างเลยนะ ทั้งหมึกแก้วคลาสสิกนะครับปัตเตในหมึกแก้วปัตเตนะขนาดหนึ่งร้อยกรัมสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยนะครับ ถ้าสั่งสามกล่องขึ้นไปก็คิดเพียงแค่กล่องละสามร้อยบาท รวมถึง ใหญ่ๆแน่นๆนะครับสำหรับหมูกระจกนะครับไร้พ่ายขนาดห้าร้อยกรัมนะนี่ใหญ่บึกเลยเห็นไหม ขนาดห้าร้อยกรัมนะครับสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยเช่นเดียวกันนะแล้วก็รวมถึงทีมงาน เอ เอ ยู ที ยี่สิบเอ็ด นะครับทีมงานที่มีประสบการณ์ในธุรกิจประกันชีวิตและประกันภัยที่พร้อมให้บริการพี่น้องทุกท่านเลยทางปรับ เอฟ ซี ที่ห้วยนะครับเรื่องของกรมธรรม์ประกันชีวิตค่ารักษาพยาบาลโรคร้ายแรงประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุ ประกันอัคคีภัยประกันบ้านประกันรถยนต์ประกันคีแมนโอ้โหครบวงจรทีเดียวครับมีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีในธุรกิจประกันชีวิตนะครับรวมถึงใครใครยังสนใจอยู่นะเสื้อก็ยังมีอยู่พอมีอยู่นะครับสำหรับเสื้อที่ห้วยนะทั้งขาวและดำนะครับก็ถ้าเผื่อขาวก็สามร้อยแปดสิบบาทส่งทั่วไทยแล้วเผื่อเป็นสีดำก็สี่ร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยเช่นเดียวกันครับแอดไลน์กันมา T O N T C R A B ต้นครับนะครับ T O N T C R A B ครับต้นครับภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนกันมาด้วยครับทักไลน์กันมาทั้งสี่รายการเลยนะแหม พยายามพูดในเรื่องสปอนเซอร์ให้ไวที่สุดเห็นไหม <laughs> สองนาทีอ่ะมาไล่เรียงกันขออนุญาต ได้นอนเต็มที่ นะครับได้นอนแบบสบายๆเลยเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนนี้บอลเตะสี่ทุ่มนะก็ไม่คงไม่มีอะไรไม่ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบให้มันตื่นเต้นหรอกพรุ่งนี้ นะครับนัดหมายกันละกันนะครับพรุ่งนี้ที่ Hop and Hope นะ Hop and Hope ผมจะเรียก Hope and Hop เลยเลย Hop and Hope นะครับตรง ถนนรามอินทราที่เป็นสนามกอล์ฟครับชิคอะคล้ายๆตรงคล้ายๆชิคอะทางเข้าเขาเลยนะครับเหมือนที่เราเคยไปอะนะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ ของเราคู่เราเตะสองทุ่มครึ่ง นะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอเชลซีครับหลังจากนั้นจบคู่ของเราเสร็จปั๊บนะก็จะเป็นคู่ลิเวอร์พูลชิงชนะเลิศนิวคาสเซิลครับในคาราบาวครับ ห้าทุ่มครึ่งนะห้าทุ่มครึ่งแต่ระหว่างพอจบบอลคู่เราก็จะมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีพี่แอดนะอ่าเขาเรียกว่าก๊อปปี้โชว์ใช่ป่ะพี่แอดคาราบาวก๊อปปี้โชว์ก็จะไปร่วมสนุกไปร่วมแสดงไปฟังเพลงสนุกสนุกกันด้วยนะคาราบาวครับเขาก็ต้องมีคาราบาวหน่อยก๊อปปี้โชว์นะต้องย้ำอีกทีนะก๊อปปี้โชว์นะพี่แอดก๊อปปี้โชว์ก็จะไป ร่วมกับเรานะครับบอลคู่ของลิเวอร์พูลห้าทุ่มครึ่งก็กว่าจะจบก็ตีหนึ่งครึ่งตีสองนะอ่ะก็ ถือว่าเป็นกิจกรรมสนุกที่ไปร่วมกับทางลิเวอร์พูลเขาด้วยละกันนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันได้นะใครที่สะดวก อ่ะพูดถึง โทมัสทูเคิลนะครับโทมัสทูเคิลนะผู้จัดการทีมชาติหรือว่าโค้ชเป็นผู้จัดการนะทีมชาติอังกฤษชาวเยอรมันนะครับที่เข้ามารับงานต่อจาก อ่าแกเรต เซาเกตไม่ใช่สิลีคาสลีนะลีคาสลีที่เขาคุมทัพขัดตาทัพอยู่ นะก็เข้ามาคุมทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้ประเดิมสนามแล้ว ในการที่ต้องพาสิงโตคำรามครับ ทำศึกฟุตบอลโลก qualify นะ qualify โซนยุโรปนะครับในกรุ๊ป K กรุ๊ป K ก็มีอยู่ห้าทีมครับทีมอันดับหนึ่งนี่ก็ จบอันดับหนึ่งก็ไปเลยจองตั๋วไปเลยไป ฟุตบอลโลกเลยนะครับ สายนี้ก็จะมีอัลบาเนียแอนดอร่าอังกฤษลัตเวียแล้วก็เซอร์เบีย ไม่ได้ไปก็ต้องเอาหัวไปซุกกับสนามแล้วล่ะจริงๆนะไม่ได้เป็นแชมป์กลุ่มก็ต้องเรียนตามตรงนะถ้าไม่ได้เป็นแชมป์กลุ่ม เอาหัวซุกสนามเวมเบลีเลยแล้วก็เอา หญ้ากบกบกบขุดแล้วก็หัวลงเข้าไปแล้วก็เอาหญ้ากบกบกบอีกทีนึง ก็ดูชื่อชั้นแล้วมันโอ้ยขนมจริงๆนะสำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับนะอัลบาเนียแอนดอร่าลัตเวียเซอร์เบียแล้วก็มีเซอร์เบียหน่อยที่แบบดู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 แข็งแรงนิดนึงแต่ว่าก็ดูแล้วยังยังนะ แหมอังกฤษอยู่ในสายแบบสบายมากแล้วก็อังกฤษจะทำการแข่งขันนะครับในวันที่ยี่สิบสอง หนึ่งแมตช์ นั้นวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเขาก็จะเจอกับลัตเวีย นะครับแล้วก็ วันที่สิบสองจะเจอกับอัลบาเนียก่อนแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าก็จะเจอกับลัตเวียนี่ก็เป็นช่วงของเบรกทีมชาติสิบห้าวันที่หลังจากที่เราจบ กับ เตะกับเชลซีแล้วก็จะเป็นเรื่องของแคมป์ทีมชาติแล้วเมื่อวานครับโทมัสทูเคิลครับได้ประกาศ รายชื่อผู้เล่นสิงโตคำรามนะแล้วก็มี Myles Lewis Skelly ครับกับพี่ข้าวเดคแคนไลส์นะครับติดทีมชาติอังกฤษชุดนี้ด้วยนะผู้รักษาประตูก็มีดีนแอนสันครับมีพิกฟอร์ดมีแรมเดลนะแอรอนแรมเดลเราหลังจากที่โชว์ฟอร์มให้กับเซาท์แฮมป์ตันก็ติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งถ้าอยู่กับเรารับรองจะไม่ติดทีมชาติแน่นอนเพราะจะไม่ได้ลงสนามนี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องของเด็กๆแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ทั้งสองฝ่ายด้วยทั้งอาร์เซนอลด้วยทั้งตัวของแอรอนแรมเดลด้วยแล้วก็มีมาร์คแทรฟฟอร์ดนะครับแล้วก็กองหลังก็มีเบิร์นมีโควิลครับเคฮีมีลิสเจมีคอนซ่า ไมลุยสกิลลี่ครับมีลิเวลินโตคอนซ่าแล้วก็วอลเกอร์นะนี่เป็นแผงหลังเขาแผงมิดฟิลด์ครับมีจูดมีจูดนะครับจูดเบลลิงแฮมมีเอลเซ่มีจอร์แดนแฮนเดอร์สันมีเคอร์ซิสโจนนะครับโคลพาเมอร์พี่ข้าวดิคันไลส์นะครับแล้วก็มอร์แกนโรเจอร์ของแอสตันวิลล่า หน้าหน้าก็มีจอร์ลอดโบเวนครับฟิลโฟเดนแอนโทนีกอร์ดอนครับแฮร์รี่เคนนะมากันแรชฟอร์ดแล้วก็โซลังเคนะโซลังเคแล้วโซลังคีนี่แหละนะก็เป็นรายชื่อ ทีมชาติอังกฤษชุดนี้ครับสิงโตคำรามยูเนียนแจ็คโอ้คันแล้วแต่จะเรียกมันละกันนะที่จะลงทำศึกแล้วก็ดูฝีมือของโทมัสทูเคิลแต่ต้องเรียนตามตรงนะ รอบคัดเลือกนี้หวานหมูจริงๆ <laughs> หวานหมูจริงๆใครจับฉลากได้เนี่ยนะครับก็ เป็นข่าวดีแล้วก็เรื่องของเรื่องคือเมื่อวานนี้พี่ต้าก็พูดถึง Myles Lewis-Skelly ด้วย บอกว่าแบบภูมิใจในตัวไอ้น้องคนนี้จริงๆไม่รู้จะเรียกน้องไอ้เราเองจะเรียกไมลุยส์ว่าน้องหรือหลานดีวะหรือลูกดีวะ <laughs> สิบแปดขวบนะสิบแปดขวบลูกชายผมสามสิบ หลานผม เรียกลูกก็ได้เนาะ <laughs> ลูก โหเรียกลูกเลยวะกูอ่ะนะพี่ต้าบอกว่าภูมิใจในตัวเขามากๆครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับเขานะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับเขาแล้วก็สโมสรนะครับมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากผมแน่ใจว่าโทมัสทูเคิลทำในสิ่งที่ถูกต้องนี่และมีโอกาสลงสนามด้วยนะผมว่ามีโอกาสลงสนามด้วยอ่ามาฟอร์มนี้ครับ มันคือเรื่องราวที่มีความหวังและจุดประกายให้กับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยที่เป็นดาวรุ่งเห็นไหมพี่ต้า เอาเคสตัวอย่างของ Myles Lewis-Skelly เพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับบรรดาวัยรุ่นบรรดา Academy ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น Academy ของ Arsenal นะเป็น Academy ของทุกทีมแหละที่เด็กวัยรุ่นที่เป็น Academy ขึ้นมาถ้าคุณมีฝีมือมีฝีตีนพอจิตใจคุณกล้าวแกร่งนะครับมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและก็โชว์ฟอร์มได้ดีคุณมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จได้อย่าง Myles Lewis-Skelly กับอีธานเวนารีเนี่ยเป็นตัวอย่างอย่างดีเลย นะครับเป็นดูถ่ายอย่างดีเลยรวมถึงอาถ้าพูดถึงแมนยูก็เป็นคอบบี้ไมนูอันนั้นก็ต้องยอมรับว่าฝีมือดีนะครับเนี่ยก็ ถือว่า Myles Lewis-Skelly ก็เป็นตัวอย่างแล้วก็โห ผมว่าไอ้น้องมันคงเนื้อเต้นแหละถ้าเผื่อเก็บเกี่ยวการพัฒนาขึ้นไปอีกผมว่าเขาจะเป็นแบ็กซ้าย ซึ่งตำแหน่งจริงๆของ Myles Lewis-Skelly คือมิดฟิลด์นะครับ <laughs> ในรายชื่อของในทีมอาร์เซนอลเนี่ยเป็นมิดฟิลเดอร์นะไม่ใช่เป็น defender นะเออแต่ว่าลงไปเล่นนะท่ามกลาง อ่าเรียกอะไรอ่ะปัญหารุมเร้าของ ทีมอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าก็มีอาการบาดเจ็บของทั้งในรายของริคาโดคาลาฟิโอลี่และรายของพี่อเล็กซานเดอร์เชนโกที่ฟอร์มไม่ค่อยหลูกกระล่องกระลอยรายกลายของเคียรันเทียนี่ที่ ประสบอาการอาการบาดเจ็บถึงแม้ตอนนี้จะกลับมาแล้วก็เดี๋ยวโดยทรงแล้วปิดเทอมปิดฤดูกาลนี้ก็คงจะกลับสกอตแลนด์กับกลาสโกเซลติกมีหลายจังหวะที่ใช้ยาคุบคีวีออลงไปเล่นแบ็กซ้ายแต่ว่าเราก็เห็นกันอยู่ไม่ได้ขิงน้องนะก็ผลงานไม่ไม่ไม่เข้าตาพูดง่ายก็เลยจับ Myles Lewis Skelly ครับลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายเฉยเลยและไอ้เจ้าหนูวัยสิบแปดปีนี้แม่งทะลึ่ง ทำผลงานได้ดีและเข้าตาด้วยนะครับเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกให้กับอาร์เซนอลมาสิบสามแมตช์แล้วนะครับยิงไปหนึ่งลูก นะเล่นให้กับอาร์เซนอลเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลนี้นะสิบสามแมตช์ครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราเล่นมาทั้งหมดสิบแมตช์แล้วเนี่ย Myles Lewis Skelly ลงเล่นทั้งหมดหกแมตช์ อ่าลงเล่นหกแมตช์นะครับแล้วก็ใน เอฟ เอ คัพเล่นไป อ่าหนึ่งแมตช์แล้วก็ในลายของคาราบาวครับเนี่ยเล่นไปห้าแมตช์อ่าก็ถือว่า ลงอ่าให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้เยอะมากนะยี่สิบกว่าแมตช์นะครับก็ในวัยสิบแปดขวบโอ้โหประสบการณ์ปีนี้ผมว่าคงเป็นอะไรที่ตะลึงตึงๆเลยนะสำหรับดาวรุ่งของเราครับ Myles Lewis Skelly นะก็อวยพรให้น้องมันนะ ไปให้สุดนะครับก็ถือว่าเป็น first call up เลยนะครับเป็น first call up แต่ว่าจะได้ลงสนามอะไรไหมก็ลุ้นกันสำหรับหมวกทีมชาติอังกฤษทีมชาติอังกฤษเนี่ยเวลาใครได้ลงทีมชาติใครได้ลงสนามเนี่ยเขาจะแจกหมวก นะเป็นให้การเป็นการสะสมหมวกทีมชาติอังกฤษก็ ดูที่ว่า Myles Lewis Skelly จะ สตาร์ทหมวกใบแรกกับแอลบาเนียหรือว่าแลตเวียแต่ผมว่ามีความรู้สึกว่าได้ลง <laughs> ได้ลงเลยนะครับส่วนในทูมัสทูเคิลอะไรพี่ทูมัสทูเคิลเขาก็ พูดถึง การที่เขาเรียก Myles Lewis ที่ผมเคยเล่าให้ฟังจำได้ไหม ว่ามีข่าวข่าวไม่แว่วๆว่าตัวของโทมัสทูเคิลเนี่ยส่งแมวมอง มาดู Myles Lewis Skelly หลายรอบมากคือส่งแมวมองมาก็ถ้ามาดูอาร์เซนอลเนี่ยก็ดูได้หลายคนแหละใช่ไหมไล่ตั้งแต่ดู Myles Lewis Skelly นะครับดูพี่เสือเบนไวท์แต่พี่เสือเบนไวท์ช่วงนั้นบาดเจ็บยังไม่ค่อยเห็นนะดูพี่ข้าวดิแคนไลส์นะครับดูทั้งดูอีธานแล้วก็ดูอ่าใครกัน อ่านั่นนะมีอ่าบูกโยซาก้านะครับเวลาเขามาดูอาร์เซนอลทีก็จะได้เห็นนักเตะ สองสาม คนแล้วก็มีข่าวแวบๆมาว่าโอ้โหมาตัวโทมัสทูเคิลเนี่ยได้คุยกับทีมงานแล้วมีความรู้สึกชื่นชอบ Myles Lewis Skelly ด้วยเพราะว่าทีมชาติอังกฤษตอนนี้ค่อนข้างที่จะขาดแคลนแบ็กซ้ายนะขาดแคลนแบ็กซ้ายนะครับก็ เลยเป็นที่มาในการเรียกติดทีมชาติครั้งนี้ผมว่าถ้าไม่ดีจริงเขาก็ไม่เรียกติดหรอกนะทีนี้จะดีพอที่จะส่งได้ลงสนามหรือไม่ก็ต้องแล้วแต่ Myles Lewis Skelly เลยนะครับโทมัสทูเคิลพูดถึงในรายของพี่เสือเบนไวท์หลายคนก็บอกเฮ้ยพี่เสือกลับมาแล้วเนี่ย จะมีโอกาสกลับไปติดทีมชาติไหมโทมัสทูเคิลบอกว่าตอนนี้ยังเร็วไปที่จะเรียกเบนไวท์กลับมานะครับเพราะว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่รุนแรงแล้วก็เขาเขาอยากจะให้เวลาพี่เสือเบนไวท์ ใช้เวลากับอาร์เซนอลไปก่อน นะยังไม่เรียกกลับมาตอนนี้เพราะว่าพูดง่ายๆก็คือเพิ่งฟื้นมาเพิ่งลงมาแล้วก็เพิ่งจะให้ให้เห็นแมตช์ที่เพิ่งลงไปนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ เขา ได้มีเวลาพักฟื้นให้ตัวเองให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่านี้ตัวโทมัสทูเคิลบอกว่ารู้สึกยินดีมากๆที่เขากลับมาแล้วนะครับเรากำลังจับตาดูความคืบหน้าของเขาแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อ่านในอาร์เซนอลที่ อ่า ผมว่าทางโทมัสทูเคิลเนี่ย คนที่เป็นเยอรมันเวลาเขาทำอะไรเขาจะมีขั้นตอน เขาจะมีการพูดคุยตรงไปตรงมาของเยอรมันนะนะอ่านเรียนตามตรงนะครับอย่างการที่เขาจะเรียกทีมเรียกนักเตะทีมชาติของแต่ละสโมสรเขาก็ต้องมีการพูดคุยกับ บรรดาโค้ชบรรดาผู้จัดการทีมอ่ะพี่ต้าเดี๋ยวจะเรียกนี่เป็นไงโอเคไหมอ่าก็ต้องพูดคุยกันพี่ต้าจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้อาจจะเร็วไปนะถ้าเป็นไว้ก็อาจจะแบบเฮ้ยขอไว้ก่อนละกันนะให้ ดูแลหน่อยขอขอดูแลประคบประหงมให้ดีอีกนิดนึงนะประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างอาบูสักอย่างมาลุยสกิลี่พี่ตาคงแบบเอาเลยเอาไปเลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะเออนะพี่ข้าวดีการไล่กับเอาไปเลยเพราะว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีนะครับเพราะนั้นก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันสำหรับพี่เสือเบนไวท์ในช็อตช็อตต่อไปในการที่จะกลับมาติดทีมชาติไหมซึ่งผมมั่นใจนะครับว่า พี่เสือเบนไวท์จะถูกเรียกกลับไปติดทีมชาติอีกอย่างแน่นอนนะในยุคของโทมัสทูเคิลนะครับแล้วก็ โทมัสทูเคิลก็บอกเลยบอกว่า เบนไวท์เป็นอีกคนหนึ่งในกลุ่มนักเตะที่เราให้ความสนใจนะครับนี่ก็ โอเคนะสำหรับไมโลสกิลลี่นะครับก็เดี๋ยวลองตามดูแล้วกันแล้วดูแมตช์นี้ <laughs> แมตช์ที่จะลงกับเชลซีพรุ่งนี้น่าจะได้ลงหรือเปล่า การเกิดขึ้นมาของพี่เสือของไมโลสกิลลี่เนี่ยทำให้ ริคาโดคาลาฟิอรี่ก็ต้องหนาวหนาวร้อนๆนะเอาเรียนตามตรง นะเพราะว่า มาลุยนี่ทั้งรุกทั้งรับเลยนะครับโอเคริคาโดคาลาฟิอรี่ก็รุกดีรับดีแต่ว่าดูบางอย่างดูหลายดูหลายๆอย่างเนี่ย <laughs> ดูแบบไมลุยสกิลเหลื่อมๆนิดนึงนะเอาความคิดผมนะเอาที่ผมเห็นสายตานะอ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องแล้วแต่ละกันมันดีมันก็ทำให้เกิดการแข่งขันนะครับการเกิดการแข่งขันในทีมนะก็ว่ากันนะครับ พูดถึงอ่าพิต้านะพิต้าเดี๋ยวเดี๋ยววัน วันนี้น่าจะเข้า press นะครับผมไม่แน่ใจเมื่อวานเข้าเมื่อวานไม่ได้เข้านะดูแล้วตามข่าววันนี้น่าจะเข้า press วันเสาร์เนี่ยน่าจะเข้า press แล้วก็เดี๋ยวคงมีบทสัมภาษณ์อะไรมาในการที่เราจะต้องเจอกับ อ่า ทีมอ่าตัวของเชลซีพี่ต้าพูดถึงความคืบหน้าของบูกาโยซาก้า นะครับบูกาโยซาก้าเห็นภาพเห็นภาพที่ลงซ้อมในสนามแล้วนะ เห็นแล้วนะครับอ่าพี่ต้าบอกว่า บูกาโยซาก้าใกล้เคียงมากๆที่กำลังจะกลับมาเขาพยายามยกระดับตัวเองพูดง่ายคือเรียกความฟิตของตัวเองให้มาถึงในระดับที่เข้าตาถึงระดับที่จุดพีคที่หมอหรือทีมแพทย์จะพอใจนะครับเขากำลังสร้างความคืบหน้าที่ดีแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่อยากจะกลับมาทีมก็ลองดูแล้วกันว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่ เขาพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็เขาจะมีปฏิกิริยาดีขนาดไหนเมื่อเขาได้ลงสนามก็ใจเย็นๆนะครับอย่างน้อยบูกาโยซาก้าผมก็ยังคิดเลยนะ เออทีมชาติอังกฤษชุดนี้ไม่ติดไม่ติดอย่างน้อยเขาเขามีเวลาอีกสิบห้าวันอีกครึ่งเดือนที่จะประคบประหงม โดยที่ไม่ต้องไปพะวงเรื่องการซ้อมหนักของทีมชาติไหมอะไรเงี้ยนับเป็นสิ่งดีที่ไม่มีชื่อบูกาโยซาก้านะครับเพราะนั้นก็ เดี๋ยวจะลองบีแบตนี่ก็พักๆไปแล้วก็ยาวไปเลยไปนู่นเลยครับเมษานะไปเมษาที่เราจะมีศึกใหญ่ๆโดยเฉพาะกับการที่เราจะต้องเจอเรอัลมาดริดนะครับที่เราต้องเปิดบ้านเจอก่อนพี่ต้าพูดถึงเรอัลมาดริดบอกว่าโอ้มันเป็นการแข่งขันที่น่าสนใจจริงๆมันเป็นความน่าตื่นเต้นมากๆในการที่จะดวลกับทีมที่มีคุณภาพแบบนี้นักเตะของเขาจะได้อะไรเยอะมากในแมตช์ที่จะเจอกับเรอัลมาดริดนะครับมานั้นก็ คือไม่กลัวเหมือนอย่างที่ผมบอกอ่ะเมื่อวานนี้ที่พี่เทเล่องลีได้พูดหลังจากที่ อ่าเรอัลมาดริดหลุดเข้าไปเจอกับเราเนี่ยพี่องลีก็บอกเลยบอกว่าถ้ามึงกลัว ถ้ามีคิดว่าจะต้องชนะถ้ามีคิดว่าเราจะต้องชนะได้ในการไปเยือนเขาเนี่ย ถ้าความคิดว่ามุ่งมั่นจะชนะไม่มีก็ไม่ต้องไปแข่งอยู่บ้านเกาสะดือ <laughs> พี่องลีก็เขาพูดอย่างนี้นะแต่เขาพูดด้วยความ ผมว่าเขาพูดด้วยความเขาก็ต้องการเอาวลีพวกนี้ไปปลุกเรานักเตะของเขาอะไปปลุกรักบรรดาลูกๆหลานๆของเขาแหละว่าเฮ้ยถึงแม้จะเป็นเรอัลมาดริดเฮ้ยมึงก็ชนะได้มึงก็สู้ได้เพราะกูเคยทำมาแล้วนะเห็นไหมเมื่อปี สองพันห้า สองพันหก ที่เทเล่องลีนำทีมบุกไปชนะเรอัลมาดริดถึงซานติอาโกเบอร์นาบิวเลย หนึ่งศูนย์ น่ะมันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ เขาสามารถพูดได้ไงเพราะว่าเขาทำมาแล้วน่านะครับโอเคนะก็ อีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องค่อนข้างที่โอเคสำหรับแล้วก็กำลังจับตามองสำหรับในรายของผู้อำนวยการคนใหม่ นะครับที่เราได้ตัวแล้วเรียบร้อยแล้วนะก็คืออ่าตัวของหรือจำชื่อไม่ได้เว้ยนะก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าในการทำงาน อันเดเบต้าเพราะนั้นผมต่อกันเรียกผมจะเรียกเบต้าพี่เบต้าพี่เบต้านะนะแทนพี่เอดูแล้วนะมันเป็นเรียกว่าพี่เอพี่เบต้าพี่เบต้าซึ่งตอนนี้มาเป็นผู้อำนวยการสโมสรของ Arsenal แล้วนะครับการทำงานของเบต้ากับพี่มิเกลอาร์เตต้าสองต้าเนี่ยนะดูที่ว่าจะคลิกกันไหมนะในการทำงานระหว่างพี่พี่ต้ากับพี่เอดูในช่วงก่อนเนี้ยด้วยความที่ว่าประสบการณ์ใกล้ๆกันอายุอานามใกล้ๆกันพี่เอดูอาจจะเหลื่อมๆก่อนนะครับแต่ประสบการณ์ทำงานทั้งในเรื่องฟุตบอลทั้งในเรื่องอะไรเนี่ยดูแล้วไม่ห่างกันแต่ในรายของตัวของอันเดเบต้าพี่ต้าพี่เบต้าของเราเนี่ย ซึ่งมีประสบการณ์ในการเป็นผู้อำนวยการของ แอตเลติโกมาดริดของสเปนมากกว่า สิบสอง ปีฉะนั้นประสบการณ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ล้นเหลือนะครับก็มีการการมีการคาดการณ์นะว่าการทำงานระหว่างสองต้าเนี้ยน่าจะดีกว่า น่าจะดีกว่าในการที่พี่ต้ากับพี่เอดูเพราะว่าหนึ่ง พี่ต้าก็เป็นการทำทีมในการที่มุ่งมั่นไปข้างหน้าในขณะที่ตัวของอันเดเบต้าอ่าตัวอันเดเบต้าเนี่ยเป็นคนที่มีสายตายาวไกลและมีประสบการณ์ในการต่อรองในการมองหานักเตะในการ connection อะไรต่างๆเนี่ยซึ่ง ประสบการณ์ เรื่องนี้จะดีมาก อันเดเบต้าเข้าเรียนคอร์สภาษาอังกฤษตั้งแต่มกราคมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในการสื่อสารก็ค่อนข้างที่จะโอเคกับนักเตะและอย่างหนึ่งเขาสื่อสารกับพี่ต้าได้สบายเลยแหละ <laughs> ใช่ไหมอ่ะเพราะนั้นก็คิดว่าฝีมือผมว่าไม่ธรรมดา ในการในการที่ทางผู้บริหารดึงตัวของพี่แบต้าเข้ามาช่วยพี่ต้าในการที่จะ พูดง่ายๆคือสรรหานักเตะการพูดคุยในการเป็นผู้ในการเนี่ยมันก็ทำหลายๆอย่างนะครับก็น่าจะดูดีแล้วก็น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าอันนี้ไม่ได้ขิงพี่เอดูพี่เอดูที่ผ่านมาทำหน้าที่ได้ดีดึงนักเตะต่างๆที่ให้เขาให้เราเข้ามาก็ถือว่าเป็นการขอบคุณนะไม่ว่าจะเป็นคาริเบียนเชซุสนะหลายๆคนเลยนักเตะหลายคนที่เข้ามาและแจ้งเกิดกับเราตัวของอ่า มาร์ตินเอเดนการ์ดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับซาลิบานะนะรวมถึงพี่ข้าวดิแคนไลท์สครับคลายฮาวเวิร์ดพวกเนี้ยที่เขาทำงานร่วมกับพี่ต้ามาเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณพี่เอดูด้วยแต่ว่าในการที่เราจะต้อง move on อ่ะในการที่เราจะต้องทำงานร่วมกับพี่อันอันเดรแบต้ากับพี่ต้าก็เราจะต้อง เอาใจช่วยทั้งสองคนและหลายสื่อก็บอกเลยบอกว่าน่าจะเป็นการทำงานที่ลงตัวเก๋า เก๋าแล้วมาช่วยก็จะดีมากกว่าที่ใกล้ๆกันเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับประสบการณ์ของอันเดรแบต้าน่าจะดีนะครับโอเคเช้านี้ผมคงจะประมาณนี้นะอันอื่นสถิติอื่นคงจะยังไม่ไม่พูดแล้วกันคอยฟังเพรสของวันนี้ของพี่ต้าอีกทีหนึ่งนะครับขอรวบรวมอีกทีหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาไล่เรียงกันตอนเช้าถึงแมตช์ที่เราจะเจอกับ เชลซีนะครับปีที่แล้วถ้าใครจำได้ในยุคในยุคของพอช พอ <laughs> เชติโนมาเจอเรายำใหญ่ ห้าศูนย์ นะครับเราไม่แพ้เราแพ้เชลซีมาครั้งสุดท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะหลังจากนั้น ห้า นัด หก นัดหลังเนี่ยเราไม่เคยแพ้เลยแต่การไปเยือนไปเยือนเขาที่ที่เดอะบริดจ์เราจะทำได้ส่วนใหญ่แค่เสมอในยุคของพี่ต้านะครับแต่ เชลซีมาเยือนที่เอมิเรตส์เมื่อไหร่ต้องบอกได้กันเดียวว่าเละเละนะเดี๋ยวก็รอดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอฟังข่าวอีกทีละกันนะก็คงประมาณนี้สำหรับเช้านี้ก่อนนะครับผมก็ฝากไปด้วยละกันครับทั้งผลิตภัณฑ์ทั้งหมึกแก้วปาเตรวมถึง หมูกระจกไร้พ่ายนะครับทีมงาน เอ เอ ยู ที หรือเสื้อเนี่ยใครสนใจก็สั่งกันมาได้นะทางไลน์นะครับ T O N T C R A B ต้นครับนะครับภาษาอังกฤษตัวเล็กด้วยนะครับอ่ะก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Myles Lewis Skelly แล้วก็แหมเมื่อวานก็ลืมไปนะเดี๋ยวมีหลายคนบอกเนี่ยพี่ไม่พูดถึงทีมอังกฤษทีมอื่นเลยที่เข้ารอบยูโรเข้าบอลทั้งทั้งอ่า ยูโรปาลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกอ่ะก็ดีใจยินดีกับแมนยูด้วยนะครับแมนยูอ่าสเปอร์ที่เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในยูโรปาลีกครับก็เป็นเส้นทางลัด เป็นเส้นทางลัดที่จะต้องไปอ่า คว้าแชมป์ไม่ได้เพื่อจะได้สิทธิ์โควต้าแชมเปี้ยนลีกแหละพูดตรงๆนะเพราะว่าในสถานการณ์ของทั้งเชลทั้งแมนยูทั้งสเปอร์ก็ยากในการที่จะกลับมาติด top four top five ได้นะครับเพราะนั้นถ้วยยูโรปาเนี่ยก็เป็นอะไรที่แหมแล้วก็เส้นทางการจับฉลากของทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่คนละสายนะมีโอกาสไปเจอกันในรอบชิงด้วยอ่ะก็ว่ากันไปครับอีกทีมหนึ่งก็เชลซีก็เข้ารอบอ่าคอนเฟอเรนซ์โอ้ คอนเฟอเรนซ์ของทีมเชลซีดูรายชื่อแต่ละรายชื่อแล้วก็ มึงไม่ได้แชมป์ต้องเอาหัวโขกอีกแล้ว เอาหัวขดดินแล้วกบ จริงไปดูรายชื่อเลยอ่ะละกันนะครับอ่ะก็คงประมาณนี้สำหรับเช้านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวๆไม่กดข้ามโฆษณานะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับไปกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม see you tomorrow สวัสดีครับ <laughs>